สวัสดีครับเด็กๆอ่าวันนี้เรามาต่อกันนะครับในเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรในรูปที่สามนะครับ รูปที่หนึ่งเราเรียนอะไรไปครับ ตอนนั้นเราเรียนเรื่องปริซึมไปใช่ไหมครับ รูปที่สองก็คือเรื่องทรงกระบอกเนาะนะครับ ทรงกระบอกก็จะมีทั้งแบบตันกับกลวงนะครับ พี่บอยสอนไปแล้วในสาม part แรก เด็กๆย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ ใน part ที่สี่นะนะครับ พี่บอยจะเริ่มต้นนะครับ เรียนต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เป็นรูปที่สามนะครับ รูปที่สามที่เราจะหานะครับ พื้นที่ผิวและปริมาตรเนี่ยนะครับ คือพีระมิดครับ อ่า รูปนี้พีระมิด อ่า เด็กๆมาดูก่อนนะครับ พีระมิดที่เด็กๆจะเจอเนี่ยนะครับ ปกติแล้วมันจะมีสองแบบเนาะ ก็จะเรียกว่าเป็นพีระมิดตรงนะครับ ตรงนะ แล้วก็ที่เป็นแบบพีระมิดเอียงนะครับ ตรงแบบตรงเนี่ยครับ ตัวเนี้ยจะเรียนเป็นหลักเลยของมอต้นนะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะสอนของตรงนะ เป็นหลักนะครับ อ่า เอียงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอกัน ปกติแล้วเนี่ยพีระมิดมันจะมีชื่อเรียกตามฐาน คล้ายๆเหมือนตอนเรียนปริซึมอะเนาะ ที่เราจะบอกว่าเป็นปริซึมสามเหลี่ยม ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมห้าเหลี่ยม ปริซึมหกเหลี่ยมอะครับ พีระมิดก็เรียกตามฐานเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะเรียกว่าพีระมิดฐานสามเหลี่ยมอะครับ นะ พีระมิดฐานสามเหลี่ยม ถ้าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอะนะครับ ก็จะเรียกพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมเลย แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่บอยขอวาดรูปพีระมิดนิดนึงนะครับ เราเรียกชื่อตามฐานเนาะนะครับ พีระมิดนี่นะ เรียกชื่อนะครับ ตามฐาน อ่ะ พี่บอยขอ ขอเน้นตรงนี้อีกนิดนึงนะ คำว่าฐานเนี่ยนะครับ มันจะเจอเป็นรูปอะไรครับ เอ็นเหลี่ยมนะ เอ็นเหลี่ยมของพี่ก็คือมีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยมเนาะนะครับ ไล่ไป อ่ะ พี่บอยขอวาดรูปง่ายๆก่อนนะครับ พี่บอยจะเริ่มต้นเนาะด้วยพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมก่อน อ่ะ พี่บอยวาดสี่เหลี่ยม เวลาเด็กๆจะวาดพีระมิดใช่ป่ะ เด็กๆก็วาดฐานขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ วาดฐานขึ้นมาก่อนเนาะ เป็นแบบนี้ฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วเด็กๆก็เดี๋ยวลากเส้นไปรวมกันนะครับ ที่จุดจุดยอดนะ อ่า นี่เป็นรูปนี้ มองให้เป็นสามมิตินะครับ อ่า พี่บอยลากมาแล้วเป็นสามมิติ อ่ะ เวลาเราเรียนเนี่ยนะครับ แน่นอนว่าเราอ่ะต้องรู้จักองค์ประกอบของพีระมิดด้วยนะครับ เพราะมันต้องใช้งานนะครับ ต้องใช้งานในการทำนะ อันดับแรกก่อนนะครับ เด็กๆสังเกตก่อน ฐานเนี่ยเป็นรูปเอ็นเหลี่ยม พี่บอยขอเน้นอีกทีนะ ฐานเนี่ยเป็นรูปนะครับ เอ็นเหลี่ยม และให้สังเกตเด็กๆมันจะมีอะไรครับ ผิวด้านข้างเป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นนะ เนี่ยผิวด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม อย่างฐานเอ็นเหลี่ยมเนี่ยมันก็จะมีรูปสามเหลี่ยมกี่ด้านครับ มีรูปสามเหลี่ยมสี่ด้าน ถูกป่ะสามเหลี่ยมสี่ด้านเนาะ นะครับแต่พี่บอยระบายสีเดียวก่อนสีเขียวแล้วกันนะจะได้ไม่รกมาก เนาะผิวข้างนะครับจะเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับ เสร็จแล้วให้เด็กๆดูตรงนี้นิดนึง รูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ รูปสามเหลี่ยมนี่นะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ยนะครับ พื้นที่ผิวข้างเนี่ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะ อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ที่เท่ากันทุกรูปเลย สี่รูปเนี้ยนะครับ อ่าต้องบอกว่าที่เท่ากันคือ ต้องเป็นต้องต้องเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมข้างล่างที่ต้องอะไรครับด้านเท่ากันด้วยนะ อ่าสมมติในกรณีนี้พี่บอยให้เป็นด้านเท่ากันแล้วกันนะ นะครับสี่ด้านเนาะอ่ะ ถ้าสมมติว่าด้านเท่ากันสี่ด้านเนี่ย นะครับ ด้านเท่ากันสี่ด้านเนี่ยตัวสามเหลี่ยมหน้าโจทย์เนี่ยก็จะเท่ากันทั้งหมดสี่ สี่รูปเลย ถูกไหมครับอ่า จะเป็นสามเหลี่ยมหน้าโจทย์ที่เท่ากันสี่รูปแต่ถ้าเกิดตัวฐาน ฐานสี่เหลี่ยมเนี่ยมันไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันเช่นอาจจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหม อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรเงี้ย นะครับต้องระวังนะนะครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมหน้าโจทย์ที่ไม่ได้เท่ากันทุกรูปแล้ว ทันนะครับ อ่าทันนะเรื่องความเท่ากันนะแต่ ต่อให้เท่ากันหรือไม่เท่ากันเนาะมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเหมือนกัน นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วทุกด้าน นะครับแต่ไซส์ ไซส์หรือพื้นที่เนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เท่ากันนะขึ้นอยู่กับฐาน นะครับของพีระมิดรูปนี้ อ่ะจุดถัดไปนะครับที่เด็กๆต้องรู้นะครับ คือข้างบนนี้ครับ เด็กๆเห็นตรงนี้ไหม ที่พี่บอยทำจุดสีดำไว้เนี่ยครับ ตรงนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะนะครับเขาจะเรียกว่าจุดยอดนะครับ ของพีระมิด อ่ะจุดยอดของพีระมิดนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดพี่บอยนะลากเส้น นะครับสีน้ำเงิน ลงมาตั้งฉาก ลากเส้นสีน้ำเงินนะครับลงมาตั้งฉากกับ ฐาน นะครับของพีระมิดเนาะเส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับเขาจะเรียกเส้นนี้ว่าสูงตรงครับ เนี่ยเส้นเนี้ยนะครับ เขาจะเรียกว่าสูงตรง อ่ามีคำว่าตรงด้วยนะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าเกิดพี่มอยลากเส้นนะครับจากจุดยอด มาตั้งฉาก เดี๋ยวดีนะ ตั้งฉาก ตรงนี้นะครับ กับเส้นขอบของฐานครับ เนี่ย อันเนี้ยพี่บอยลากมาตั้งฉากกับเส้นขอบของฐาน เส้นขอบก็คือข้างล่างนี่นะ สีดำนี่นะ เนี่ยลากมาตั้งฉากกับเส้นขอบของฐานนี่นะ เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับ เนี่ยเส้นสีเขียวตรงนี้เนาะ เขาจะมีชื่อเรียกนะครับว่าสูงเอียงครับ อืมทันนะครับ สูงเอียงอ่าตอนนี้มีสูงตรงแล้วก็มีคำว่าสูงเอียงด้วยเนาะดูดีนะครับ สูงตรงนะครับ พี่บอยต้องลากจากจุดยอดไปตั้งฉากกับจุดกึ่งกลางฐานนะนะครับ จุดกึ่งกลางฐาน แต่ถ้าสูงเอียงนะครับ ลากจากจุดยอดไปตั้งฉากกับเส้นขอบของฐานเนาะเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีแดงที่เด็กๆเห็นเนี่ย เด็กๆเห็นเส้นสีแดงชิ้นนี้ไหมเนี่ยชิ้นนี้นะครับอ่ะพี่บอยขอลากแดงใหญ่ๆสักเส้นหนึ่งตรงนี้เนาะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าสันนะครับ เรียกว่าสัน สันก็คืออะไรครับ เส้นที่ลากจากจุดยอดไปยังจุดมุมของฐานเนี่ยลากจากจุดยอดไปที่จุดมุมของฐานเนาะนะครับเขาจะเรียกว่าสันเนาะนะครับที่พี่บอยไฮไลท์แดงไว้นี่นะเส้นนี้นะครับ ลากจากจุดยอดไปที่จุดมุมของฐานนะครับเด็กๆสังเกตนะตอนนี้นะครับ เรามีคำศัพท์อยู่ประมาณนี้นะที่เป็นองค์ประกอบของตัวพีระมิดนะครับ เรื่องพีระมิดเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ จุดสำคัญคือเดี๋ยวเราจะใช้เรื่องสูงตรงสูงเอียงนะครับ ในการหาพื้นที่ผิวนะครับ แล้วก็ปริมาตร ให้เด็กๆลองดูนะครับ ตรงความสัมพันธ์ระหว่างสูงตรงกับสูงเอียงหน่อยสิอ่ะสูงตรงกับสูงเอียง ถ้าเกิดพี่บอยเนี่ยลากเส้นนะครับ สีเหลืองนี่นะ เห็นข้างล่างไหมครับอ่ะพี่บอยลากเส้นสีเหลืองตรงนี้เนาะและเดี๋ยวพี่บอยจะระบายแอเรียตรงนี้อ่ะพี่บอยจะระบายเป็นสีน้ำเงินอ่าสีฟ้าแล้วกันนะอ่ะฟ้าสีนี้แล้วกันนะครับเนี่ยเด็กๆเห็นอะไรไหมครับเด็กๆเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสูงตรงกับสูงเอียงไหมที่พี่บอยระบายเข้าไปเนี่ยนี่มันคือรูปสามเหลี่ยมเลยใช่ไหมครับ รูปนี้มันคือสามเหลี่ยมและเป็นสามเหลี่ยมอะไรด้วยสามเหลี่ยมมุมฉากด้วยเนี่ยมันคือเหมือนพี่บอยขีดเส้นเหมือนพี่บอยได้สามเหลี่ยมนะครับ มุมฉากมาตัวหนึ่งใช่ไหมสีฟ้าตัวนี้นะครับ สามเหลี่ยมตัวเนี้ยเด็กๆเห็นไหมว่านี้คืออะไรครับ สูงตรงใช่ป่ะ เส้นฝั่งนี้ก็คือสูงเอียง เห็นไหมเห็นความสัมพันธ์ไหมครับ ระหว่างสูงตรงกับสูงเอียงเนี่ยนะมันจะอะไรครับเป็นองค์ประกอบหนึ่งของการวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เวลาเด็กๆเรียนเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากเด็กๆจะนึกถึงทฤษฎีหนึ่งที่เราต้องใช้แน่ๆเลย คือเรื่องอะไรครับ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะเดี๋ยวเราจะใช้ในการทำโจทย์ด้วยนะครับนะทฤษฎีบทพีทาโกรัสตรงนี้เดี๋ยวพี่บอยเกริ่นไว้ก่อนคร่าวๆนะ นี่นะ ตามทันนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวพี่บอยจะขอใช้สีดำเนาะระบายสีแล้วกันนะครับ เด็กๆลองดูนะครับ ถ้าพี่บอยระบายสีดำตรงนี้ เด็กๆพอเห็นไหมเนี่ยสีดำพี่ระบอยระบายมาซีกหนึ่งนะ สีดำตรงนี้นะครับอ่าแล้วพี่บอยไปวาดใหม่ ตรงที่เด็กๆระบายสีดำเนี่ยนะครับ เด็กๆก็จะได้อีกสามเหลี่ยมหนึ่งซึ่งเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก เห็นไหมครับ ข้างบนก็คือฝั่งนี้มันจะเรียกว่าสันถูกไหมสันนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเรียกว่าเป็นอะไรครับ สูงเอียงอืมเห็นไหมครับ แสดงว่าอีกสามเหลี่ยมหนึ่งที่เป็นสามเหลี่ยมสีดำเนี่ยที่พี่บอยระบายเพิ่มเนี่ยเป็นความสัมพันธ์นะครับของสันกับสูงเอียงตามนั้นนะครับ ความสัมพันธ์ของสันกับสูงเอียง ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่าตัวนี้เราก็จะทำให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับ ในการช่วยทำโจทย์ด้วยเนี่ยทำทันนะครับแสดงว่าของเก่าเราลืมไม่ได้เลยนะนะครับ ของเก่าที่เรียนลืมไม่ได้เลย ส่วนทฤษฎีบทพีทาโกรัสคืออะไรนะครับอ่าเราทวนกันนิดนึงเนาะถ้าพี่บอยให้ด้านนี้เป็น A ใช่ไหมด้านนี้ความยาวเป็น B ด้านนี้ความยาวเป็น C ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็คือด้านประกอบมุมฉากนะครับ ยกกำลังสองบวกกันเท่ากับด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองอ่าอันนี้เรื่องเดิมที่เคยเรียนนะครับ อันนี้ทำทันนะตอนนี้เด็กๆพอจะรู้แล้วนะครับว่าองค์ประกอบนะครับของพีระมิดเราต้องดูตรงไหนบ้างนะมีองค์ประกอบอะไรบ้างและจะใช้ทฤษฎีอะไรทำบ้างนะครับแต่ให้สังเกตนะตรงที่พี่บอยระบายเนี่ยพี่บอยเป็นการยกตัวอย่างพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากนะครับสองรูปนี้เนาะแต่เวลาเราเจอโจทย์จริงๆเนี่ยมันจะมีพื้นที่สามเหลี่ยมอีกอีกอีกหลายฝั่งเลยต้องใช้คำว่าอีกหลายฝั่งนะครับที่เด็กๆสามารถนำไปใช้งานได้เนาะอันนี้เป็นตัวอย่างที่พี่บอยดึงมาให้ดูสอง area ตรงนี้นะครับนะ area สีฟ้าแล้วก็ area สีดำ ตามทันนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เวลาเราเรียนรู้รูปนี้เนาะนะครับ เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องอะไรด้วยครับ สูตรหาอะไร พื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตร อ่ะ เพราะฉะนั้นพี่บอยขอเขียนข้างบนเลยนะครับ สูตรพื้นที่ผิว เราก็จะเรียนเหมือนตอนเรียนปริซึมกับทรงกระบอกเลยนะครับ แน่นอนว่าพื้นที่ผิว อันนี้พี่บอยย้ำมานะครับ ว่าเป็นของพีระมิดตรงนะ มันก็จะมีสองสูตรเหมือนกันนะครับ แบบแรกนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นอะไรฮะ พื้นที่ผิวด้านข้าง ตามทันนะครับ พื้นที่ผิวด้านข้าง อ่ะ พื้นที่ผิวด้านข้างเนี่ยนะครับ สูตรคือตัวนี้ เศษหนึ่งส่วนสองนะครับ คูณเส้นรอบฐาน คูณกับสูงเอียงครับ อืม อ่า ตามทันไหมฮะ เด็กๆเห็นอะไรไหม แสดงว่าสูงเอียงสำคัญใช่ไหมครับ เพราะอะไร มันเอาไว้ใช้หาพื้นที่ผิวด้านข้าง แต่ถ้าเกิดพี่บอยอยากจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดล่ะ อืม ถ้าเกิดพี่อยากจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดทำไงครับ เหมือนเดิมเนาะ เด็กๆก็ต้องเอาอะไรครับ ด้านข้างบวกพื้นที่ฐานใช่ป่ะ เนี่ย เพราะเราหาด้านข้างมาแล้วไง เด็กๆก็เอาด้านข้างที่หาได้จากสูตรที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เด็กๆไปบวกกับพื้นที่ฐาน ถูกไหม พื้นที่ฐานเด็กๆก็ต้องดูว่าเป็นอะไรครับ เช่นเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมแบบไหน สามเหลี่ยมทั่วไป สามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก เอ่อ พื้นที่ฐานจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ สี่เหลี่ยมแบบไหนนะครับ จัตุรัส ใช่ไหม ผืนผ้าด้านขนานเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูเนาะ เป็นรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมนะครับ ก็ต้องดูเนาะเรื่องพื้นที่ฐานนะครับ อันนี้พี่บอยมีสอนสรุปสูตรไปแล้วนะครับ ใน part ก่อนหน้านี้ไปดูได้เลยเนาะ อ่า ตอนนี้เด็กๆตามทันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สูตรแรกที่เราเรียนนะ คือสูตรชุดนี้เนาะนะครับ สูตรหาอะไรฮะ พื้นที่ผิวนะ มีแบบด้านข้างกับมีแบบทั้งหมดนะครับ อ่า จุดสำคัญเลยนะครับ พี่มาขอวงตรงนี้นิดนึง นี่ไง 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 สูงเอียงเนี่ยสำคัญเลยนะครับ เนี่ยสูงเอียงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้นะครับ ในการหาพื้นที่ผิวด้านข้างเนาะ เด็กๆลองดูนะ ในสูตรตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย โจทย์จะให้องค์ประกอบมาหมดแล้ว ยกเว้นสูงเอียง ที่เด็กๆอาจจะต้องใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสช่วยในการทำนะครับ นะ มีแค่สูงเอียงเนี่ยแหละที่ต้องหาเพิ่มเนาะ ที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ย เด็กๆนะจะรู้อยู่แล้วนะครับ ตามทันนะ ย้ำอีกทีนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับ ไม่ได้รวมฐานนะ ส่วนตัวนี้เนาะ ด้านข้างไม่ได้รวมฐานนะครับ อ่า ตอนนี้เราหาพื้นที่ผิวไปแล้วนะครับ เรามาดูปริมาตรกันต่อ อ่า เรามาดูปริมาตรบ้างนะครับ อ่า ที่พี่บอยเขียนต่อตรงนี้เลยเนาะ ถ้าเด็กๆนะครับ อยากจะหาปริมาตร ปริมาตรนะครับ ของพีระมิดตรงนะ ถ้าเป็นปริมาตรของพีระมิดตรงนะครับ สูตรจะเป็นหนึ่งส่วนสามนะ อ่า ต้องระวังนะ เป็นหนึ่งส่วนสามนะ ไม่ใช่หนึ่งส่วนสองนะครับ เป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ คูณพื้นที่ฐาน นะครับ แล้วก็คูณกับสูงตรงครับ อืม ตามทันไหม เนี่ย ถ้าเป็นปริมาตรนะครับ ของพีระมิดตรงเนาะ นะครับ สูตรจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ คูณพื้นที่ฐานนะครับ คูณกับสูงตรง จุดสำคัญคือ เด็กๆก็จะเห็นเหมือนเดิมใช่ไหม นี่ไง มาแล้วครับ สูงตรง ใช่ป่ะ เนี่ย สูงตรง สูงตรง นี่ไง แสดงว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ความสัมพันธ์นะครับ ของพีทาโกรัสนะ ในการหาสูงตรงออกมา โอเคนะครับ เนี่ย จุดสำคัญเลย ยังไงก็ต้องได้ใช้แน่ๆนะครับ สูงเอียงกับสูงตรง เพราะในสูตรมันมีเนาะ ทั้งหาพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรนะครับ ส่วนพื้นที่ฐานก็ธรรมดาใช่ไหมนะครับ มันก็หาพื้นที่ฐานปกติแหละ อยู่ที่ว่ารูปทรงไหนเท่านั้นเอง โอเคนะครับ ตรงนี้นะ พี่บอยจะเน้นบ่อยๆเนาะ เรื่องพื้นที่ผิวนะครับ สูตรจะเป็นอะไรครับ สูตรจะเป็นตารางใช่ป่ะ อ่า ต้อง ต้องบอกก่อนว่าหน่วย หน่วย อ่า หน่วยต้องเป็นตารางนะครับ ตารางจุดๆๆเนาะ แล้วแต่นะครับ ตารางอะไรก็ตาม ตารางเซน ตารางเมตร ตารางนิ้วนะครับ ส่วนปริมาตรนะครับ หน่วยจะเป็นอะไรครับ ลูกบาศก์ถูกไหม อ่า ตรงนี้ห้ามพลาดเลยนะ นะครับ พี่บอยเน้นย้ำทุกคลิปเลยนะ อาจจะเป็นลูกบาศก์เลยครับ ลูกบาศก์เซน ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์นิ้วนะครับ อ่า พี่บอยก็เคยสอนอะไร อ่า วิธีการแปลงหน่วยของลูกบาศก์ไปด้วยเนาะ เพราะบางข้ออาจจะถามเป็นลิตรนะครับ เด็กๆไปย้อนดูได้เลยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นหน้านี้เด็กๆแคปจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ เพราะหน้านี้เนี่ยพี่บอยสอนทั้งสูตร แล้วก็องค์ประกอบของตัวพีระมิดด้วยโอเค อ่ะ ตามทันนะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใน part นี้นะ พี่บอยจะตัดไปที่ตรงนี้นะครับ ให้เด็กๆลองกลับไปทบทวนตัวสูตรนะครับที่เรียนเนาะ และเดี๋ยวใน part ถัดไปนะครับ พี่บอยจะมาตะลุยโจทย์นะครับ ในเรื่องพีระมิดกันต่อนะครับ ว่าเรื่องสูงตรงสูงเอียงเนี่ยนะครับสำคัญมากในการทำนะนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่บอยลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน part ถัดไปมาตะลุยโจทย์กันนะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ